ครับสวัสดีครับ พามาดูหัวมัน หัวใหญ่หัวใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันอื่น โอ้ดูคันนี้ดู หัวใหญ่ใส่จนคอกพังเลยพี่น้อง ไม่หัวใหญ่จนใส่ใส่จนคอกพังน่ะ ทำอะไรนั่น โอ
รอตัวเสียน้
ย
รอตัวเสียนอยู่
ใส่มาเที่ยวเดียวก็ไม่ใส่
กูกลัวกูจะใส่เที่ยวเดียวเลยเฮ้ย้
โอ ย
คนนั้นบอกไม่มัดไม่มัดโอ้
ไม่ ไม่ไม่ได้
กูว่าจะตัดแม่งจะเจ็ดตัดนิดหน่อย
โอ้ย เออจ่าเตี้ยวิ่งเล่นแล้วว่ะโอ้
เหลือสองร้อย
อะไรสองร้อย
เหลือสองร้อยตันนี่แหละเขาจะปิดโลก
บ้า
เอา
จักกี้เอาอะไรก็ไปมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ถามแล้วเนี่ย
เออเขาเขาจะปล่อยร้านชุดนึงแล้วเขาจะปล่อยมันไล่หมดเลย
ใช่ไหม เนี่ย
อืม
โอเคอยู่เลย
คนไปมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ไปถามมันมาแล้ว
เออ
ถามใคร
หัวหน้ายามมันดิ
ถามยาวพ่อ
เอ้าจักกี้มัวอะไรเขาล็อกไว้แล้ว เนาะเรียกเขา โอ้หัวมันก็ดีอยู่เนี่ย
ไม่ดีได้ทันนุ่น ไอ้ทั้งใต้มันไม่มีหัวเนาะ
<laughs> อืมโอ้มันเน่าหมดเนาะ
เน่าหมด
ด้วยวัยรุ่นวัยรุ่นทำมันนั่นน่ะ
ใส่มาน้อยแท้
นี่ไอ้วัยรุ่นทำมันน่ะ
อืม นี่แหละวัยรุ่นทำมันของแท้
อืมเออ เห็นมันเปิดช่องอยู่ทักมันมาอยู่มันไม่ทักกลับเลย ใส่น้อยอะไรคุดอยู่สองคนเนาะ
ไม่มีเวลา โอ้สองคนที่เก่งเนี่ย
สองคน อืมจะคิดใส่มันน้อยดูคันนี้ดูอีแหล่งนึงดู เออ เขาใส่ทำนี่เลยมันมันน้อยใส่มันหลายมันก็หมด
แต่ว่าแต่ว่าใส่สำเนียงได้แป้งนะ
อืม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ใส่มาสี่ห้าตันได้ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
<laughs> วันนั้นพี่มาก็ได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เขาบอกกลับบ้านได้เลย
บ้านี่เขาบอกพี่มาเมื่อกี้นี่
อะไรนะ
เขาบอกปล่อยร้านนี้ชุดนึงเราก็ปล่อยมันไล่หมดเลย
ก็ไหนว่าเหลืออีกสองร้อยตันยี่สิบ
บอ บอกพี่มาอยู่เมื่อกี้นี่ เอาแค่นี้แหละพี่น้องบรรยากาศโรงแป้งติด ก็จะประมาณนี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ